Money Channel.
ReadAround สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ภาพสวยๆที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นผลงานของคุณอำนวยพรบุญจำรัดช่างภาพมืออาชีพที่อยู่บนเส้นทางการถ่ายภาพมาแล้วกว่า 15 ปีค่ะ
และข้อสำคัญนะคะเป็นผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ The Art of Photography ศิลปะแห่งการถ่ายภาพนะคะ หนังสือที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นเข้าใจในเรื่องของมุมกล้อง การมองภาพจากระดับพื้นฐานไปสู่เทคนิคแบบมืออาชีพค่ะ เพราะความสำเร็จของการถ่ายภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ทันสมัยเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ต้องอยู่ที่ความเข้าใจต่อหลักพื้นฐานการถ่ายภาพและประสบการณ์ที่สะสมจากการถ่ายภาพด้วย หนังสือ The Art of Photography ศิลปะแห่งการถ่ายภาพ ซึ่งเขียนโดยช่างภาพมืออาชีพ อย่างคุณอำนวยพรบุญจำรัด จึงมีเนื้อหาตั้งแต่หลักการถ่ายภาพเบื้องต้น ทั้งการถ่ายภาพธรรมชาติ ถ่ายบุคคล ถ่ายภาพสารคดี จนถึงเคล็ดลับการควบคุมกล้อง ศิลปะการจัดองค์ประกอบการถ่ายภาพ และความรู้เรื่องแสงกับการถ่ายภาพค่ะ
หนุ่งหนิงได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะพี่ย่อมทำให้หนุ่งหนิงเนี่ยนึกถึงสมัยตอนที่เรียนถ่ายภาพตอนมหาวิทยาลัยอะค่ะพี่อำนวยพรเขาเขียนในหนังสือเล่มนี้ให้เข้าใจได้ง่ายค่ะเหมือนกับเราเนี่ยได้เรียนลัดผ่านประสบการณ์ของพี่เขาเลยทีเดียวละค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะใช่แล้วค่ะ เพราะการอ่านคือทางลัดในการเรียนรู้นะคะ และยิ่งถ้าอ่านด้วยดูรายการของเราด้วยเนี่ยก็ยิ่งรู้ลึกจากตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับที่ตอนนี้คุณอำนวยพรก็ได้อยู่กับเราแล้วค่ะ
เราส่งพี่ย่อมไปพูดคุยนะคะแล้วคุณผู้ชมตามไปเลคเชอร์พร้อมๆกับหนุ่งหนิงค่ะ
ดิฉันว่าคำถามที่ดิฉันจะถามคุณอำนวยพรต่อไปนี้นะคะ คงเป็นคำถามเดียวกับที่คุณผู้ชมก็คงจะสงสัยนะคะว่าทำไมคุณอำนวยพรถึงได้วางกล้องไว้ชั่วคราวแล้วมาจับปากกาเขียนหนังสือเล่มนี้คะ
เดินทางมามากๆมากๆเรามี stock shot ภาพ
ค่ะ เยอะและคราวนี้ค่ะ
เยอะมาก เราก็จินตนาการว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยเราอยากทำหนังสือถ่ายรูปถ่ายภาพ
อันนี้เป็นความฝันเลยไหมคะ
ว่า ใช่เป็นความฝันเลย
อ๋อแล้วตอนนี้ก็ต้องบอกว่าฝันเป็นจริงแล้วนะคะ
ใช่ก็อาจจะฝันเป็นจริง
ค่ะค่ะ
จากนั้นก็เลยเอาประสบการณ์ตัวเองผมเน้นว่าเอาประสบการณ์ผสมกับวิชาการ
ค่ะ
จากการถ่ายรูปที่สมัยเรียนมาเอาของอาจารย์ มาจินตนาการแล้วมาเขียน
ค่ะ
ให้คนที่เขารับหนังสือเราหรือว่าเขาศึกษาของเราเนี่ย อ่านและเข้าใจง่าย
ค่ะ
มันก็เลยเป็นตรงนี้ออกมาเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือน เหมือนเราจะถ่ายรูปเนี่ย แม้ยุคกล้องมันจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
จากสมัยโบราณนะฮะเป็นกล้องที่ เป็นกล้องกลไก
ค่ะ
แล้วก็มาสู่กล้อง auto focus แล้วก็เปลี่ยนจากกล้องฟิล์ม
ค่ะ
มาเป็นกล้องดิจิตอล
ค่ะ
basic พื้นฐานเนี่ยมันเป็น แบบเดียวกัน
อ๋อไม่ว่าจะกล้องยังไงแต่ว่า
ใช่ ผมยกตัวอย่างถ้าคนถ่ายรูปเริ่มต้นถ่ายรูปได้บ้างแล้วเนี่ยเราจะนึกถึง การมีภาพที่มีคุณภาพภาพหนึ่งเนี่ยองค์ประกอบสิ่งที่มันอยู่ในภาพนั้นคือเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
หนึ่ง ง่ายๆเลยนะฮะ รูรับแสง นะฮะความเร็วชัตเตอร์
ค่ะ
พวกนี้มีผลอะไรบ้าง อารมณ์ของภาพที่เรามองไปแม้แต่เรื่องของการเคลื่อนไหวของภาพใช่ไหมมิติของภาพ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ อารมณ์ของภาพพวกนี้ สิ่งที่เราเห็นออกไปเนี่ยมันล้วนจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นี่คือรูรับแสง
ค่ะ
ความเร็วชัตเตอร์หรือแม้แต่การเลือกใช้เลนส์
ค่ะ
กลับไปเลยฮะว่าแล้วสิ่งที่เป็นในยุคที่ใช้กล้องฟิล์ม กับกล้องดิจิตอล
ค่ะ
มันก็เลยไม่ต่างกัน
ค่ะ
เพราะเราก็ต้องกลับไปเรียนรู้ตรงจุดนั้น
ก็คือพื้นฐานเหมือนเดิมนั่นแหละ
ใช่
นอกจากจะให้ความสำคัญกับพื้นฐานการถ่ายภาพแล้วเนี่ยนะคะ คุณอำนวยพรเนี่ยยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์อีกด้วย บอกประสบการณ์มีความสำคัญต่อการถ่ายภาพมาก
ครับอันนี้ก็ถือค่อนข้างจะชัดเจนเพราะว่า
ค่ะ
เรา ทุกอาชีพอะครับเราเริ่มต้นด้วยประสบการณ์ที่เราอาจจะเรียนมา
ค่ะ
หรือประสบมา แต่ประสบการณ์นั้นอาจจะต่อไปถึงประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อสร้างเขาเรียกว่าสร้างความเข้มแข็งให้กับ อาชีพนั้นๆหรือเรากำลังทำในสิ่งนั้นๆอยู่
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างผมถ่ายรูปธรรมชาติ คือเดินทางขึ้นจะไปถ่ายวิวทิวทัศน์ที่ บนความสูงเยอะๆ
ค่ะ
ต้องเช้ามาต้องการจะไปถ่ายภาพทะเลหมอก
บนเทือกบนภูอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะค่ะ
ต้องการถ่ายภาพทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้น
อืม
ประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับ
ค่ะ
เราก็ตื่นตั้งแต่ตี 5ไปถึงจุดเป้าหมายกันเราก็รอเลยว่า เดี๋ยวรอพระอาทิตย์มันขึ้น พอรอพระอาทิตย์ขึ้นเราก็คว้ากล้องขึ้นมาถ่ายเลยปรากฏว่า
เป็นยังไงคะ
ไอน้ำ ความชื้นมันมาเกาะที่ตัวกล้อง
ค่ะ ค่ะ
ที่หน้าเลนส์เราถ่ายภาพไปเรามองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าฝ้ามันจับที่หน้าเลนส์หมดเลย
ค่ะ อา
มันสอนประสบการณ์แล้ว
ค่ะค่ะ
กลับกลายว่าเราพลาดช็อตสำคัญไป
อืมเพราะเราไม่มีประสบการณ์
เพราะช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นนี่มันแป๊บเดียว กว่าเราจะเคลียร์ความสะอาดหรือเช็ดให้มันแห้งหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ ซีนนั้นผ่านไปแล้ว
จบไปแล้ว
ค่ะ
ประสบการณ์มันก็เลยสอนว่าต่อไปเราทำยังไงเราก็มาหาวิธีแก้ไข
อาคราวนี้มาถามถึงคำถามสำคัญค่ะถามถึงว่าคุณสมบัติที่สำคัญของช่างภาพมืออาชีพเนี่ยคืออะไรคะ
คนเป็นช่างภาพมืออาชีพจะมีความแน่นในเรื่องพื้นฐานค่อนข้างจะมากเพราะว่าเขาสามารถเผชิญกับสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆได้
แรงกดดันณสภาวะการตรงนั้นใช่ไหมคะ
ครับใช่ เขามีเบสิกมีความรอบรู้ในการถ่ายรูปถ้าพูดถึงการถ่ายรูปเขาก็จะมีความชำนาญด้านนั้นแต่นั่นคือส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งการเป็นช่างภาพมืออาชีพอาจจะพูดถึงเรื่องของการวางแผน
ค่ะ
ไม่ใช่พูดถึงว่าเราต้องถ่ายรูปเก่งแต่เราขาดการวางแผนไปถ่ายรูปในที่นั้นๆรูปหลายๆรูปที่เห็นภาพสวยๆของช่างภาพเกิดขึ้นจากการวางแผน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสิ้น
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือมุมมองหนึ่งของช่างภาพมืออาชีพนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าคุณอำนวยพรยังมีเคล็ดลับการถ่ายภาพมาฝากกันอีกค่ะ ReadAround.